เอาละสวัสดีทุกๆคนนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นคลิปวิดีโอในการอัปเดต tier list ประจำเดือนมิถุนายนนะสำหรับเกม BleachBraveSouls นะครับก็เป็นเรื่องปกติของช่องเรานะครับจะมีการอัปเดต tier list กันทุกๆเดือนอยู่แล้วนะเราทำมากันเป็นปีๆแล้วนะครับซึ่งในเดือนนี้ยังคงเหมือนเดิมไม่มีตัวละคร พี วี พี มาใหม่เพราะฉะนั้น tier list ในการอัปเดตตัวละคร พี วี พี ไม่กระดิกนะครับยังคงใช้ตามเดิมอยู่เหมือนเดิมนะใครสงสัยก็ย้อนกลับไปดูได้นะ ก็ในส่วนของเดือนนี้ตัวละครที่มาใหม่นะมีทั้งหมด แปด ตัวละคร อันนี้รวมตัวละครเกิดใหม่ด้วย เพราะว่าเดือนที่แล้วมีตัวละครเกิดใหม่มาเพียงแค่ชุดเดียวนะครับก็คือชุดนิยายนะทั้งหมด แปด ตัวละครนะครับก็น่าจะไปเร็วกันอยู่สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะก่อนจะเริ่มกันนะครับเหมือนเดิมผมขอแจ้งเตือนเพื่อนๆก่อนนะจะแจ้งเตือนทุกครั้งแหละเกี่ยวกับพวกคลิปจัด tier list จัดอันดับตัวละครอะไรพวกนี้นะคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจัดทำโดยผมคนเดียวเท่านั้นนะครับทุกตัวละครทุก tier ทุกอันดับเนี่ยมาจากกระบวนความคิดผมเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่เราจะมองเห็นเหมือนกันทุกๆตัวละครนะว่าเอ้ยตัวนี้ควรอยู่ตรงนี้อ่าแน่นอนว่ามันมีความแตกต่างกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับตามที่บอกนะว่าอันนี้อารมณ์เหมือน tier list ของช่องนะครับ อ่ะเมื่อพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มการอัปเดต tier list ประจำเดือนมิถุนากันเลยนะครับเรามาเริ่มกันที่ชุดแรกนะครับกับชุดตัวละครเกิดใหม่จากภาคนิยายนะต้องบอกเลยว่าเกิดใหม่จากภาคนิยายมาครั้งนี้ดูดีเลยนะครับคนแรกกับลูปีนะสำหรับลูปีหลังจากการเกิดใหม่นะครับแน่นอนว่าในเรื่องของค่าพลังสเกลต่างๆมีการอัพมาให้นะแล้วนอกจากนี้ ability link ยังดูดีด้วยนะครับลิงดูดีเลยหลังจากการเกิดใหม่นะนอกจากลด cooldown ยังได้ความแรงมาด้วยนะแถมได้ถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะอันนี้ได้เยอะกว่าปกติปกติเขาให้แค่สิบหกนะอันนี้ให้สิบแปดเลยสำหรับตัวละครเกิดใหม่ก็ถือว่าสูงเลย ability ช่วยเสริมมีครบครับความกว้างยกเลิกการทำให้ตัวละครตัวนี้เล่นง่ายขึ้นเยอะนะครับแล้วก็ความแรงต่างๆก็มีเพิ่มเข้ามาให้ด้วยนะครับอาจจะไม่ได้มีความแรงเพิ่มเข้ามาเยอะอะไรมากแต่ผมมองว่าภาพรวมมันมี ability พื้นฐานช่วยมาให้เล่นมันก็ลื่นขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นลูปีเนี่ยจากอยู่ C นะเมื่อก่อนผมให้มาอยู่ A เลยแล้วกันนะอันนี้ให้ความแรงให้ความสะดวกสบายในการเล่นเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็คนต่อมานะครับกับกิมจอนะจากภาคนิยายเกิดใหม่เหมือนกันนะครับแน่นอนตัวละครเกิดใหม่ สเกลพลังอัพอยู่แล้วนะครับค่าพลังต่างๆดูดีเลยลิงก์ก็ดูดีสำหรับกิมจอนะลิงก์ดั้งเดิมเนี่ยลดความเสียหายที่ได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมาะกับตัวละคร พี วี พี อยู่แล้วนะเกิดใหม่ก็ไปลุ้นให้ได้ความแรงโจมตีปกติซึ่งมันออกความแรงโจมตีปกติมาให้ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้คือดูดีเลยนะครับแล้วก็ในกรณีที่ค่าพลังต่างๆมันอัพเนี่ยตัวละคร พี วี พี เขา ใช้หลาย ๆ ค่าอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นกิมจอเนี่ยหลังจากการเกิดใหม่เนี่ยไอ้พวกค่าเลือดค่าโจมตีปกตินะ เอ ที เค ดี เอฟ เนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาให้แบบเห็นผลนะครับ เพราะฉะนั้นเอาไปเป็นลิงก์ก็ดูดีขึ้นไปอีก แล้วก็ถ้าเอาไปเล่นเองนะอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับลิงก์นะแบบเอาไปเล่นเองเนี่ย damage ก็มีเพิ่มเข้ามาให้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเลือดเต็มบวกความแรงเข้าไปนะครับหรือว่าจะเป็น ability บวกความแรงต่างๆนะ ability ดั้งเดิมก็ดูดีอยู่แล้วนะยกเลิกการ์ดโจมตีซ่อนทะลุมุดดินอะไรพวกนี้นะมีความโกงความกว้างมาให้นะครับการเล่นก็ง่ายเลยสำหรับกิมจอนะผมบอกว่าตัวนี้เนี่ยเก่งขึ้นกว่าเดิมนะมันเล่นง่ายกว่าเดิม ผมจะให้ไปอยู่ S เลยสำหรับกิมจอจาก ยู เอ นะเขาเป็นสายโจมตีปกติที่มาเล่นง่ายๆนะปล่อย auto ได้นะเน้นแบบ ตีวดวดให้ monster หายไปนะครับแล้วก็คนต่อมานะครับตัวละครสุดท้ายแล้วนะครับที่เกิดใหม่ในเดือนที่แล้วนะกับฮิราโกะชินจิบังไคนะชินจิเวอร์ชันนี้นะครับแน่นอนว่าเกิดใหม่ค่าพลัง up นะลิงก์ก็มีเพิ่มเข้ามาให้ ซึ่งพิเศษมากครับเป็นในเรื่องของเลือดเต็มบวกความแรง skill นะครับมันปกติเนี่ยจะบวกแค่ยี่สิบแต่ว่าอันนี้บวกถึง ยี่สิบสอง เลยเยอะกว่าเดิม สองเปอร์เซ็นต์ นะเป็นลิงก์ที่ได้ใช้เลยอย่างของผมเนี่ยมีชินจิห้าห้าได้ใช้เลยสำหรับลิงก์นี้นะลิงก์ดีมากๆนะครับในส่วนของ ability ต่างๆที่เพิ่มเข้ามาให้นะอันนี้เสียดายนิดนึงคือจริงๆผมคาดหวังในเรื่องของ Boost เอช พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พวกเนี้ยของตัวละครเกิดใหม่แต่ว่าไม่ได้มานะครับแต่มันไปได้ความแรงอื่นๆเข้ามาแทนถามว่าน่าเกลียดไหมก็ไม่น่าเกลียดแต่ถ้าเกิดได้ Boost เอช พี มาจะเจ๋งกว่าเดิมนะครับแต่เอาเข้าจริงคือ gameplay ฮิราโกะมันดูดีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเกิดใหม่มาเนี่ยมันเลยดูดีขึ้นนะมีความแรงมีความเล่นง่ายเข้ามาเสริมนะครับแล้วก็ภาพรวม gameplay ที่ดูดีอยู่แล้วผมให้ฮิราโกะไปอยู่ S เหมือนกันนะถ้าเกิดได้ Boost เอช พี มาเนี่ยผมอาจจะขยับไปให้เป็น Double S เลยนะเพราะว่าผมรู้สึกว่า gameplay ภาพรวมมันโอเคละแต่ว่า เสียดายไม่มีความพิเศษของ Boost เอช พี อะไรพวกนี้เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็ตัวละครชุดต่อมานะครับเป็นชุดกลางเดือนและกับสองซูเปอร์ฮีโร่นะหลายคนน่าจะตกใจเหมือนกันตอนผมเห็นตอนแรกก็ตกใจนะคนแรกกับอูลูลูนะครับเห็นแบบนี้น้องไม่ได้น่าเกลียดนะบางคนโดน character หลอกนึกว่าจะอ่อนไปเลยนะแต่จริงน้องคือมีความดีของน้องนะมีความเก่งในแบบของน้องอยู่นะครับอย่างแรกเลยคือลิงดูดีนะครับลิงเป็นตัวละครช่วยฟาร์มซึ่ง เป็นลิงช่วยฟาร์มที่ดูดีสุดละเพราะว่าได้สองอย่างเลยทั้งน้ำหอมเล็กกับหยาดน้ำนะครับ drop น้ำหอมเล็กสีเขียวห้าขวดกับหยาดน้ำสีเขียว สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าไปรวมกับ ability จะเป็น drop น้ำหอมเล็กสิบขวดแล้วก็หยาดน้ำ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ drop สองอย่างด้วยกันนะข้อดีคือเป็นลิงก์เนี่ยแหละมันเอาไปใส่ให้ตัวละครอื่นได้นะครับในส่วนของความแรงเฉพาะตัวเนี่ย เอส พี ก็ไม่น้อยครับเก้าร้อยสิบสามหน่วยถือว่าสูงเลยนะครับแล้วก็ยังมี ability ความแรงต่างๆที่ช่วย sup ทีมได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นเพิ่มความแรง skill เพิ่มความแรงถ้าไม่ตายหรือว่าตีใส่ตัวละครติดสถานปกติ damage แรงขึ้นทั้งทีมไปเลยนะครับอันนี้คือข้อดีของน้องคือเอาไป sup กับตัวละครสีแดงได้นะครับแล้วก็ damage เฉพาะตัวเนี่ย ตั้งต้นเนี่ยแบบไม่นับไอ้พวก boost ทีมเนี่ยผมว่าก็มีใช้ได้อยู่มี burn hit บวกสองมีบวกความแรงต่างๆ หรือว่าตีติดแผลฉกรรจ์แรงขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์นะแต่ว่าที่เสียดายเลยคือตัวอูลูลูเนี่ย ไม่มี ability ช่วยทำให้ศัตรูติดสถานะปกติง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะทำเงื่อนไขให้ damage full นะเงื่อนไขของน้องก็คือต้องตีใส่ตัวละครที่ติดแผลฉกรรจ์ damage น้องถึงจะ full มากๆนะครับแต่พอมันไม่มี ability support ไม่ว่าจะเป็นแบบตีติดสีนู้น หรือว่าตีเผานู้นเผานี้ให้มันติดง่ายขึ้น ไม่มีเลยอันนี้น่าเสียดาย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะให้น้องไปอยู่ Triple S แล้วกันนะสำหรับอูลูลูนะครับคือถ้าเกิดน้องมี ability ช่วยในเรื่องของทำให้ศัตรูติดง่ายขึ้นนะครับผมจะให้ไปอยู่ God เลยนะแต่ว่านี้ให้ Triple S คือส่วนหนึ่งให้คะแนนในเรื่องของ ความมีประโยชน์ด้วยนะเพราะว่าตามที่ผมบอกว่า tier list ของผมเนี่ยผมจะนับไอ้พวกช่วยฟาร์มเนี่ยผมมองว่ามันเป็นความเก่ง เฉพาะทางของด้านนั้นนะครับคือมันมีประโยชน์นะครับผมก็เลยเอามาเพิ่มด้วยนะครับก็ให้น้องอุลุลุไปอยู่ Triple S เลยแล้วกันนะครับ แล้วก็คนต่อมานะครับกับกอนนะเออติงตองมาก <laughs> เอาอิจิโกะมาเป็นตัวติงตองไปเลยนะสำหรับกอนเวอร์ชันนี้เนี่ยออกแบบมาคล้ายๆอุลุลุแต่ว่า คุณภาพในการฟาร์มต่างกันนะกอนมันจะฟาร์มของตั้งต้นก็คือ drop เงินนะ link drop แค่อย่างเดียวคือเงิน สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ไปบวกใน ability อีก เพิ่ม drop เงินเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะอันนี้คือ link กับ ability รวมกัน เจ็ดสิบ สามสิบ เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีอีก drop อีกอย่างหนึ่งก็คือพวก drop ศิลาซึ่งถ้าคุณเล่นไประดับหนึ่งแล้ว แบบคุณไม่ค่อยได้อัพตัวละครแบบของ basic มากแล้วเนี่ยมันล้นมากการช่วยฟาร์มของกรมันกลายเป็นเครื่องไร้สาระเลยนะถ้าเกิดแบบคุณเล่นไปได้ระดับหนึ่งแล้วมันมันล้นยิ่งกว่าพวกน้ำหอมพวกหยาดน้ำมันล้นแบบโคตรล้นเลยนะครับมันเป็นของ basic ของพื้นฐานอันเนี้ยมันจะเหมาะกับผู้เล่นใหม่แต่ผู้เล่นกลางผู้เล่นเก่าไม่ไม่ไม่ได้ใช้หรอกนะครับในส่วนของภาพรวมความแรงต่างๆก็พอมีแต่ไม่ได้สูงมากมันอารมณ์แบบ ถ้าเกิดไปออกมาสักประมาณสองปีที่แล้วเนี่ยมันก็จะว้าวอยู่ <laughs> แต่อันนี้มันมันมันหลายปีละนะมันก็เลยแบบไม่ได้แบบว้าวมากในเรื่องของ damage gameplay ก็ไม่แย่นะภาพรวม gameplay ถือว่าใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับก็ก่อนเนี่ยผมให้มาไปเร็วเลยก่อนผมให้ไปอยู่ Double S แล้วกันนะครับเออคือตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเปลี่ยนจากฟาร์มเงินฟาร์มศิลาเป็นฟาร์มน้ำหอมเล็กน้ำหอมใหญ่อะผมอาจจะปรับขึ้นให้เป็น Triple S ได้เรื่องความมีประโยชน์ประโยชน์เข้าไปแต่ว่าพอมันมาเนี่ย มันไม่ได้แบบพิเศษอะไรมากนะครับมันแค่ drop เงิน drop ศิลานะความแรง ถ้าเกิดมาในปีอื่นๆอ่ะโอเคดูดีแต่ว่ามันมาในปีนี้มันก็รู้สึกว่าพื้นๆนะครับ burn hit แค่หนึ่งแล้วก็ตีใส่ตัวละครไม่ติดสถานปกติ damage แรงขึ้นอาจจะมี ability อื่นๆที่ช่วยเสริมแต่มันก็ยังไม่ได้ ว้าวมากขนาดนั้นสำหรับเจ้าก่อนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมให้มาอยู่ Double S นะตอนแรกก็ลังเลระหว่าง S อันเดียวกับ Double S แต่ S อันเดียวน่าเกลียดเกินนะตัวแบบนี้ผมว่า Double S เนี่ยแหละโอเคละสำหรับเจ้ากอดนะครับแล้วก็คนต่อมานะครับกับมัตสึโมโตะรันงิคุเวอร์ชันซอมบี้นะเจมัตในเวอร์ชันนี้บอกเลยออกแบบมาได้ดูดีมากนะเป็นสายโจมตีปกติที่ดูดีเลยนะครับอย่างแรกเลยคือเป็นผู้สังหารแบบ plus ด้วยนะตีเผ่า Hollow แรงขึ้นกว่าปกตินะเพราะเป็นผู้สังหารแบบ plus นั่นเองลิงก์ก็ดีนะลิงก์เป็นในเรื่องของบวกความเสียหายโจมตีปกติ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่มันบวกทุกคนในปาร์ตี้ซึ่งตรงจุดๆนี้เนี่ยคุณสามารถเอาใส่เป็นลิงก์ให้ตัวละครอื่นๆในปาร์ตี้เวลาคุณตีกิวได้เผื่อแบบไอตัวนั้นเนี่ยเป็นแค่ตัวละคร Support Ability นะก็เอาลิงก์เนี่ยไปยัดใส่อะไรพวกนี้ได้นะอันนี้ถือว่าเป็นข้อดีของตัวเธอเลยนะครับ ภาพรวมเนี่ยเป็นตัวละครออกแบบที่เอาไว้ตีกิวซึ่งเก่งเลยนะครับมี ability ตีกิวครบของตัวละคร gen ใหม่นะแถมยังมีสถานะผิดปกติเป็นแผลฉกรรจ์แบบ plus ด้วยไม่แย่งกันทำให้ศัตรูไม่สามารถออก action พวก skill ได้นะถ้าเกิดติดสถานะผิดปกติอยู่นะครับมีเพิ่มโอกาสให้ติดด้วยนะครับดามง damage แรงขึ้นไปอีกมี boost damage ให้กับตัวละครเผ่ายมทูตเราไปอีกแถม skill สองยังให้ barrier ได้สิ่งที่เสียดายก็คือ skill สองให้ barrier อยากให้เป็นติด boost เพิ่มมาด้วยจะดีมากๆแต่อันนี้เป็นแค่ barrier เอาแค่ง่ายๆคือตอนนี้ก็เก่งแล้วสำหรับมัตสึโมโตะถ้าได้ boost เข้ามาอีกมันจะดีกว่านี้นะแต่อันนี้น่าเสียดายนะสิ่งอีกสิ่งหนึ่งแล้วกันที่เสียดายก็คือเขาสังหารยมทูตระยะไกล <laughs> เอ้ยพูดผิด Hollow ระยะไกลนะตัวละครมันเทพอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดอยากเทพขึ้นไปอีกมัตสึโมโตะช่วยคุณได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมัตสึโมโตะผมให้ไปอยู่ Triple S นะก็เป็น tier ของสายโจมตีปกติที่มากองกองกันอยู่แล้วคุณเห็นปะมันกองกันทั้งแถบเลยกองกันหมดเลยนี่มีแค่อุรุรุคนเดียวที่มาขั้นที่เหลือแบบ สายโจมตีปกติกองกันหมดเลย <laughs> แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นตัวละครช่วยตีกิวด้วยนะครับก็เอามากองไว้ตรงนี้นะครับเพราะว่ามันจะขึ้นต่อไปผมว่ามันก็ยากแล้วเพราะว่าส่วนมากตัวละครพวกนี้มันเอาไว้ตีกิวอย่างเดียวนะครับมันจะโดดเด่นมากๆในการตีกิวหอคอยอะไรพวกนี้ลงได้อยู่แล้วนะครับขอให้มันตรงเงื่อนไขแต่ว่ามันจะโดดเด่นมากๆคือตีกิวนั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับกับมายูรินะครับสำหรับมายูริเวอร์ชันนี้ก็เป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของพี่แกนะตอนนี้แล้วนะครับเป็นผู้สังหารแบบ plus เหมือนกันนะสังหารหน่วยศูนย์นะครับก็เป็นตัวละครที่เอาไว้ตีกิวเป็นหลักเป็นสาย skill สาย skill ที่เอาไว้ตีกิวกับสายโจมตีปกติที่เอาไว้ตีกิวเนี่ยผมว่าข้อดีมันมันต่างกันสาย skill มันจะไปได้ทั่วถึงมากกว่าเพราะว่าสาย skill เนี่ยยังพอเอาไปเล่นดันอื่นๆได้นะครับเผื่อไปลง Limit Breaker Quest เผื่อไปเล่นอะไรพวกนี้มันง่ายกว่าสาย skill เกมนี้มันจะรองรับอะไรหลายๆอย่างมากกว่าสายโจมตีปกตินะสำหรับมายุรินะครับมี ability ตีกิวครบนะในส่วนของสาย skill เบิ้ลฮิตบวกสามเมื่อตีกิวความแรงระยะผู้สังหารอะไรพวกนี้มีเพิ่มเข้ามาให้นะครับมี ability รองรับช่วยในการเล่นความกงความกว้างลดค่าป้องกันนะตีติดเหน็บชาอะไรพวกนี้มีหมดนะเพิ่มความลงความแรงอะไรต่างๆมีมาให้นะครับแล้วก็มี โบนัสในการสังหารศัตรูเสริมเข้ามาด้วยนะครับซึ่งไอ้ตรงจุดๆนี้เนี่ยมันจะช่วย boost damage ทั้งทีมเลย ถ้าเกิดเรากำจัดศัตรูครบ สามสิบ ตัวละครที่เขากำหนดนะได้ตีแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดเราตีใส่ตัวละครที่ติดสถานะผิดปกติอยู่ทั้งปาร์ตี้นะอันนี้คือข้อดี แล้วก็ตัวของมายุริยังเป็นผู้ใช้สถานะผิดปกติเหน็บชาแบบ plus อีกด้วย มันไม่แย่งกัน skill สามก็วางบ่อได้นะแน่นอนว่าทำให้ศัตรูเนี่ยมันติดสถานะผิดปกติง่ายอยู่แล้วนะครับเป็นตัวละครที่เอาไว้ใช้ตีกิวหน่วยศูนย์ระยะประชิดที่ดีมากๆนะเป็นตัวละคร top ๆเลยก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นมายุริเนี่ยผมให้มีระดับ สูงสุดเลย คือภาพรวม gameplay ก็ดูดีนะ ability ก็ดูดีนะ ผมว่าดูเก่งเลยสำหรับมายุรินะครับ แล้วก็ต่อมานะครับคนสุดท้ายแล้วนะกับฮิสึกายะโทชิโร่นะครับสำหรับโทชิโร่ในเวอร์ชันนี้เนี่ยออกแบบมาได้ดูดีเลยนะ เป็นผู้สังหาร Hollow แบบ plus ด้วยตี Hollow ได้แรงขึ้นนะครับ ค่า เอ็กซ์ พี ถือว่าสูงเลย เก้าร้อยยี่สิบเก้า หน่วยลิงก์สองอย่างทั้งเพิ่มความแรงทั้งลด cooldown มีติด อี เอ็กซ์ Move มาให้ด้วยนะ สามารถสร้างความเสียหายใส่ศัตรูได้ครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูติดแช่แข็งได้ แล้วก็ในเรื่องของ ability ต่างๆ ถือว่าดูดีนะ เพิ่มความลงความแรง boost เอช พี นะ burn hit บวกสองตีใส่ติดน้ำแข็งแรงขึ้น ยกเลิกการ์ดยกเลิก super armor ลดค่าป้องกันอะไรพวกนี้ มีมาให้หมดครบถ้วนนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่หลายคนเสียดายก็คือ ดันไปสังหารเผ่า Hollow ซ้ำกันนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะ การที่มันสังหารเผ่าเดียวกับเกมมี่เนี่ย มันไม่ได้ทำให้ตัวละครตัวนี้ดูอ่อน นะ มันแค่มีตัวละครที่มันเก่งนะผม ไอไอตรงเนี้ยมันจะไม่มาเกี่ยวกับการให้คะแนนในการจัด tier list ผมนะครับ ไม่ใช่ว่ามันซ้ำกับเกมมี่ตัวนี้มันต้องไปอยู่ระดับต่ำไม่ใช่นะ คือภาพรวมมันเก่งอยู่แล้วแค่เกมมี่อ่ะมันเก่ง มันเก่งกว่ามันดูดีกว่านะตัวทูชิโร่ gameplay ก็ดูดีด้วยความกว้างความไกลคือโอเคเลยนะ ภาพรวมเป็นตัวละครที่ ใช้ได้อะครับในการสังหาร Hollow ระยะไกลไปได้หมด จะตีกิวจะเป็นในเรื่องของลงในเรื่อง Limit Breaker Quest มันก็ไปได้นะ เป็นตัวละครที่ดูดีเลยสำหรับเจ้าโทชิโร่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมให้อยู่ระดับ สูงสุดเช่นกันนะครับ ตามที่ผมบอกนะว่าอยู่ระดับเดียวกัน ไม่ใช่ว่าทุกตัวละครมันจะ damage เท่ากันเป๊ะๆมันจะเก่งเท่ากันเป๊ะๆบางตัวละครเนี่ยมันดูเก่งกว่าล้ำเยอะนะอย่างพวกเกมมี่เคมปาจิอิจิโกะอะไรพวกเนี้ยมันเก่งกว่าไอตัวละครในหมวดหมู่เดียวกัน บางตัวละครเยอะเลยแบบปี๊ดเลย แต่ มันเป็นระดับสูงสุดแล้ว ผมคงไม่ไปทำ tier เพิ่มให้ สาม คนนี้ <laughs> นะมันเยอะจนวุ่นวายเกินไปนะ ผมก็เลยไว้ประมาณนี้แหละนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดต tier list ประจำเดือนมิถุนายนนะครับสำหรับเดือนนี้ตามที่บอกนะไม่มีการปรับเปลี่ยนตัวละคร พี วี พี นะครับตัวละคร พี วี พี ยังคงเหมือนเดิมเพราะว่าไม่มีตัวละครตัวไหนออกมาใหม่นะครับและในส่วนของอนาคตเดี๋ยวจะมีการปรับเปลี่ยน tier list ด้วยนะครับจะมีการเอาตัวละครบางตัวเนี่ยที่อยู่ระดับสูงๆเนี่ยลงมาบ้างนะเพราะว่าหลังๆเนี่ยตัวละครเก่งๆมันมาเยอะมากนะครับสังเกตได้เลยคือ ทุกเดือนอย่างน้อยต้องมีหนึ่งคนที่มาอยู่ระดับสูงสุดในเดือนนั้นนะครับเพราะว่าทุกเดือนมันมีตัวละครเก่งๆมาตลอดนะครับจากระดับสูงสุดเนี่ยมีไม่กี่คนกลายเป็นแบบโอ้โหฮึบนะพึบพับเลยนะเดี๋ยวจะมีการปรับบางตัวละครลงมาบ้างนะเพราะรู้สึกว่า ability มันเริ่มตามกันไม่ทันแล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวว่ากันในส่วนของอนาคตอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ตามที่บอกนะว่า tier list นี้เนี่ยการจัด tier ต่างๆนะคลิปวิดีโอนี้จัดทำโดยผมคนเดียวเท่านั้นนะผมใช้ดุลพินิจส่วนตัวในการจัดทำนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามองต่างกันก็ตามที่บอกใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะแน่นอนเรามองต่างกันอยู่แล้วนะอารมณ์เหมือน tier list ของช่องนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก่อนจากกันก็ฝากกันไว้ด้วยกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปให้ช่องของผมด้วยนะครับและที่สำคัญตอนนี้ทางช่องของผมมีการเปิดระบบสมาชิกนะเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการจะ support ช่องของผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละสามสิบห้าบาทเท่านั้นก็สามารถมาเป็นสมาชิก สามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องของผมได้นะครับถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ